ตลาดปิกอัพขนาดใหญ่ในสหรัฐอเมริกา ในปีที่ผ่านมาแข่งขันกันเดือดไม่เบาเลยนะครับ เจ้าตลาดตลอดกาลอย่าง Ford F-Series ดูเหมือนจะประสบปัญหาด้านยอดขาย โดยในช่วงไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด กระบะคู่แข่งอย่าง Ram และ Chevy ถือว่ามีสัดส่วนการขายที่ดีกว่า Ford แต่เมื่อรวมยอดขายตลอดปีที่ผ่านมา Ford ยังคงเป็นรถปิกอัพอันดับหนึ่ง และเป็นรถยนต์ที่ขายดีที่สุดในอเมริกา ความท้าทายในปีที่ผ่านมาของปิกอัพขนาดใหญ่ในอเมริกา ต้องรับมือกับการระบาดของโควิด สิบเก้า รวมถึงการขาดแคลนชิปเซมิคอนดักเตอร์ ทำให้ผู้ผลิตปิกอัพหลายราย ไม่ว่าจะเป็น Ram Chevy และ Ford โรงงานต้องหยุดการผลิตชั่วคราวนะครับ ทำให้ภาพรวมมียอดขายลดลงจากปี สองพันยี่สิบ สำหรับเบอร์หนึ่งในตลาดปิกอัพ full size ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในอเมริกา คือ Ford F-Series เจ็ดแสนสองหมื่นหกพันสี่ คัน ลดลง เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันยี่สิบ อันดับ สอง Ram Truck ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบแปด คัน เพิ่มขึ้นจากปี สองพันยี่สิบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับ สาม Chevrolet Silverado ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า คัน ลดลง สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันยี่สิบ อันดับ สี่ Toyota Tundra แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า คัน ลดลงจากปี สองพันยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องติดตามว่าโฉมใหม่ที่เริ่มจำหน่ายในช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้จะมีเสียงตอบรับจากลูกค้ามากน้อยแค่ไหน และอันดับ ห้า Nissan Titan สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหก คัน เพิ่มขึ้นจากปี สองพันยี่สิบ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มีข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับกระบะ Nissan Titan ว่าโฉมนี้อาจเป็นโฉมสุดท้าย หลังจากประคองยอดขายและบทบาทในตลาดมาอย่างยาวนาน แต่อาจเป็นเพราะตัวรถมีจุดเด่นไม่เพียงพอเมื่อเทียบคู่แข่ง ทำให้ความนิยมในตลาดนี้มีไม่มากนัก ซึ่งอาจจะเป็นคำตอบของการตัดสินใจของ Nissan เกี่ยวกับอนาคตของกระบะ Titan